สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 นายกขอให้มั่นใจไตรมาส 4 ได้เงินดิจิทัลแน่ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี กล่าวกับประชาชนระหว่างลงพื้นที่ไปติดตามปัญหาในอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด โดยระบุว่า 10 เดือนที่ผ่านมาทำแต่เรื่องดีๆ โดยเฉพาะเรื่องราคาพืชผลการเกษตร ทั้งราคามัน ยางและอ้อย พร้อมผลักดันเรื่องของอ่างเก็บน้ำ การบรรจุเข้าไปในแผนงานสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ และเรื่องน้ำประปาในการดำรงชีวิตของประชาชนเป็นแผนใหญ่ และเรื่องที่พี่น้องรอคอยอยู่คือโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตขอให้มั่นใจว่าจะได้ในไตรมาส 4 ได้รับแน่นอน สลดหนุ่มขับมอเตอร์ไซค์ล้มตกท่อระบายน้ำเสียชีวิต เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม คนขับตกลงไปในท่อระบายน้ำเสียชีวิต บริเวณกลางอุโมงค์แยกมไหสวรรค์ มุ่งหน้าแยกดาวคะนอง แขวงบุคโล เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลตากสินเพื่อทำการรักษาก่อนเสียชีวิตในเวลาต่อมา ทราบชื่อภายหลังคือนายวันลบ อายุ 29 ปี ชาวจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลบุคโล ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด พบว่าผู้เสียชีวิตขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว ก่อนเสียหลักล้มลงด้วยตนเองไม่มีคู่กรณี ร่างตกลงไปในร่องระบายน้ำที่ไม่มีฝาปิดกั้น อิสราเอลสั่งปิดสำนักข่าวอัลจาซีรา สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านายเบนจามิน เนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอล พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีด้านความมั่นคงของอิสราเอล มีคำสั่งให้ปิดสำนักงานของเครือข่ายสำนักข่าวอัลจาซีรา สื่อของกาตาร์เป็นเวลา 45 วัน โดยอ้างเหตุผลเรื่องภัยคุกคามด้านความมั่นคงต่ออิสราเอล โดยทางการอิสราเอลยังได้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปยึดอุปกรณ์ทำงานต่างๆ จากสำนักข่าวอัลจาซีรา